สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไม่ไหวอย่าฝืน ชาวเน็ตถล่มไอจีแม่หมูสงสารใบเฟิร์น อย่าทำแบบนี้กับเธอ ยังคงเป็นที่จับตาของบรรดาชาวเน็ตสำหรับเรื่องราวความรักของคู่พระนาง ใบเฟิร์นพิมชนกและหวานใจนายณภัทรประเด็นเรื่องที่แม่หมูพิมพกาได้ unfollow ไอจีของทั้งสองคน และคนรอบข้างของใบเฟิร์นทำหลายคนตกอกตกใจ กลัวว่าจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของใบเฟิร์นและนาย ล่าสุดดูเหมือนว่างานนี้ชาวเน็ตจะแบ่งฝั่งกันแล้ว รูปล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่หมู มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ว่าไม่ไหวอย่าฝืน บอกให้ลูกปล่อยใบไปเถอะ ให้ใบได้ไปเจอคนอื่นเถอะ กับนายคงไม่ใช่เนื้อคู่กัน และคอมเมนต์ที่ว่าตอนนี้เราไม่อยากเห็นใบอยู่กับนายเลย กลัวว่าข่าวจะโยงว่าปล่อยแม่ไว้คนเดียว อีกเห็นใบลงรูปลงคลิปก็กลัวจะไปกับนาย กลัวดราม่าไปหมดเลยตอนนี้อยากให้ใบกลับไปโสดไปคบกับคนอื่นแล้วงะ กับนายควรเป็นแค่เพื่อนก็ดีอยู่แล้ว และแม่หมูตัดอนาคตนายเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องให้นายมีครอบครัว ไม่ต้องให้นายใช้ชีวิตหรอกค่ะ ให้นายอยู่กับแม่หมูกินนมแม่หมูจนแก่เลยก็ได้ค่ะ แม่จะได้ไม่เหงา ไม่ต้องให้นายพบเจอใครเลย ก็ดีนะคะ จะได้สบายใจแม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ